ผานกู่ เริ่มแรกเดิมที ฟ้าดินยังไม่ได้แยกจากกัน สรรพสิ่งหลอมรวมเป็นมวลสารรูปทรงคล้ายไข่สีดำทะมึนทึม ภายในความมืดดำรูปไข่นั้น มียักษ์ผานกู่กำเนิดขึ้น ผานกู่หลับไหลอยู่ในนั้นถึง 18,000 ปี ต่อมาอากาศเบาที่เรียกว่าหยางฉี ไหลเข้าไปในไข่ใบนั้นแล้วลอยขึ้นเป็นฟ้า อากาศที่หนักเรียกหยินฉี ไหลเข้าไปแล้วลอยตัวลงต่ำเป็นดิน เมื่อหยินหยางสมดุลลงตัว ผานกู่ที่โตเต็มที่ก็ฟื้นตื่นขึ้นมา รอบกายผานกู่มีแต่ความเวิ้งว้างมืดมิด ผานกู่ค่อยๆ หยัดกายอันสูงใหญ่ขึ้น ทำให้ฟ้าและดินค่อยๆ แยกออกจากกันทีละนิดทีละนิด เมื่อผานกู่ลุกยืนตัวตรงเต็มที่ ฟ้าและดินก็ห่างออกจากกันราว 9 ล้านหลี ผานกู่เกรงว่าฟ้าและดินจะกลับไปหลอมรวมกันอีก จึงถอนฟันออกซี่หนึ่งทำเป็นขวาน ผ่าอากาศธาตุและสรรพสิ่ง ให้ฟ้าดินแยกขาดออกจากกันโดยเด็ดขาด ไม่กลับไปรวมตัวกันอีก คนจีนเรียกภารกิจนี้ของผานกู่ว่า การเบิกฟ้าแยกดิน เมื่อภารกิจเบิกฟ้าแยกดินเสร็จสมบูรณ์ จอมยักษ์ผานกู่ก็ล้มลงสิ้นใจตาย กายของเขากลายเป็นภูมิประเทศของประเทศจีน ศีรษะที่โตใหญ่กลายเป็นภูเขาไท่ซานทิศตะวันออก เท้ากลายเป็นเขาหัวซานทิศตะวันตก แขนขวาเป็นเหิงซานเหนือทิศเหนือ แขนซ้ายเป็นเหิงซานใต้ทิศใต้ ท่อนลำตัวกลายเป็นภูเขาซงซานภาคกลาง นี่คือห้ายอดขุนเขาของแผ่นดินจีนในทุกวันนี้ ดวงตาสองข้างของผานกู่ ข้างหนึ่งกลายเป็นดวงอาทิตย์ อีกข้างกลายเป็นดวงจันทร์ หนวดเคราและเส้นผมกลายเป็นดวงดาวอันนับไม่ถ้วน ลมหายใจกลายเป็นสายลม สุรเสียงกลายเป็นเสียงฟ้าร้อง เลือดในตัวผานกู่กลายเป็นแม่น้ำหลากไหลไปในแผ่นดิน ขนตามร่างกายกลายเป็นป่าไม้รกปกคลุมดิน กระดูกกลายเป็นแร่ธาตุอัญมณี บางตำราว่ามนุษย์บนโลกก็เกิดมาจากเหาบนหัวของผานกู่ พูดง่ายๆ ว่า ผานกู่คือสรรพสิ่ง สรรพสิ่งก็คือผานกู่ โดยมีหยินและหยางกำกับควบคุม นี่คือคำอธิบายกำเนิดโลกในวิถีแบบลัทธิเต๋า แต่เอาเข้าจริงแล้วเรื่องเล่าของผานกู่ก็ยังมีอีกมากมายกระจัดกระจายไปตามชนเผ่าต่างๆ อย่างเช่น ชาวปูใหญ่ หรือปู้อี้ ชาวไทยกลุ่มชาติพันธุ์จ้วงที่ถือว่าผานกู่เป็นบรรพบุรุษของพวกเขา โดยมีเรื่องเล่าว่าหลังจากสร้างโลกแล้วผานกู่ก็ลงมาอยู่บนโลกและได้แต่งงานกับธิดาพญามังกร ผานกู่กลายเป็นผู้เชี่ยวชาญในการทำการเกษตรปลูกข้าว ผานกู่และธิดามังกรมีลูกชายด้วยกันชื่อซินเหิง ต่อมาซินเหิงทำผิดต่อมารดา นางจึงกลายร่างเป็นมังกรบินขึ้นสวรรค์และไม่ลงมาอีก ผานกู่แต่งงานใหม่แล้วเสียชีวิตลงในวันที่ 6 เดือน 6 ทิ้งให้ซินเหิงอยู่กับแม่เลี้ยง แม่เลี้ยงนั้นใจร้ายกับซินเหิงมาก ซินเหิงจึงขู่ที่จะเผานาข้าวของนาง ทำให้แม่เลี้ยงรู้สึกกลัวและสำนึกผิด ทั้งคู่จึงกลับมาปรองดองกัน วันที่ 6 เดือน 6 กลายเป็นวันไหว้บรรพบุรุษของชาวปูใหญ่มาจนถึงทุกวันนี้ คำว่าเบิกฟ้าแยกดินก็กลายเป็นสำนวนจีนที่ใช้กันในความหมายว่า เป็นภารกิจที่ยิ่งใหญ่ การสร้างสิ่งที่ยากที่จะบรรลุได้